เห็ดใหญ่ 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 ดอก วันนี้ยายสิพามาหาเห็ดผึ้งทามคือเก่า มาซุมื้อซุมื้อหาเห็ดผึ้งทาม เห็ดตับเต่า ช่วงนี้กำลังฮ้อนกำลังเอา ออกซุมื้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ออกหลาย บ่ได้พอตา อย่างมากสุดก็ได้ครึ่งตา ยายก็มาหาซุมื้อ คันบ่มาซุมื้อก็คิดฮอดเห็ด เทิงเฒ่า คันบ่ามื้อมานี่คือเฒ่า เห็ดเฒ่าบ่ได้กินซ้ำ แล้วก็ต้องมาซุมื้อ มาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิมีบ่ มันสิเซาออกซะบ่ ออกมาซุมื้อซุมื้อแล้วก็ได้ ฝนเซาตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง สามสี่ห้ามื้อแล้ว เห็ดกำลังออก ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เอาเมือลวกอัดช่องฟรีซไว้ถ้าผัดพี่น้อง บ่ได้ขายดอกยายช่วงนี้ ย้านมันเบิดเห็ดกิน เลยอัดช่องฟรีซไว้ผัด ผัดใส่น้ำมันหอยกินกับข้าวเจ้า แซ่บอยู่ ผัดใส่กะเพรา เห็ดใหญ่พี่น้อง โอ้ย เห็ดใหญ่ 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 ใหญ่คักใหญ่แน่ บ้านยายก็มาอยู่ แต่มันบ่เห็นคัก บ่เห็นแน่ มาซุมื้อยังบ่เห็นอยู่ พุ้นล่ะ ดอกเห็ด ยายสิเอาเมือลวกใส่ถุงยาง ใส่อัดช่องฟรีซ ต้มดีๆ ขอดๆ น้ำขอดๆ แล้วก็อัดช่องฟรีซ อัดไว้ถ้าผัดน้ำมันหอยพี่น้อง ยามมันเบิดกิน ยามมันเซาออกแล้วมันสิบ่มีกิน มันปันพี่ปันน้องนำเอาเมือก็ได้ ช่วงนี้บ่ได้ขายดอก เบิ่งแหน่ ดอกเห็ดนะ จั่งใดมาใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย เฒ่าแล้ว ดอกนี้หนุ่มๆ อ๋อ ใบใหม่ตัวนี้ เอาเมือลวก ใส่ช่องฟรีซ พอได้แกงอยู่ซ้ำ อันนี้ย่านได้เอามือเสื้ออยู่ เป็นเสื้อ เอามือให้คนข้างบ้านเฮ็ดเสื้อซะ ดอกนี่ โอ้ เฒ่าพี่น้อง เฒ่า ไว้เฮ็ดเสื้อ กับฝั่งคลอง ดอกเห็ดพี่น้อง มันเกิดอยู่ทั้งคันคูเลย นี่ ยังหนุ่มๆอ่อนๆอยู่ แข็งๆพุ้นนะ หม่องนี้มีตั้งห้าหกดอกพี่น้อง ปาดตีนออกเลย เพราะว่ายายสิเอาไป ยายสิเอาไปอัดช่องฟรีซ ไปลวกอัดช่องฟรีซไว้ทำตำ ไว้ทานผัด ผัดน้ำมันหอย สรุปยายก็ได้เห็ดอยู่เผิ้งทามเท่านี้แหละพี่น้อง เคิ่งกะต่า เบิดหม่องหา เบิดหม่องเก็บแล้ว โอ้ โอ้ ไปส่ำนี้ เข้าบ้านก่อนมัน หาหลานก่อน เที่ยงละ ก็สิมาเบิดเดียวก็โดนเติบ